<laughs> วันนี้พี่ฟอร์มดีจริงๆเลยนะ
ก็แก มัวแต่เลเท็ดดี้อะนะ
คุณพี่คะทำไมไม่รับโทรศัพท์
อะไรของคุณเนี่ย
สวัสดีครับ ผมขอเชิญคุณประกาศสิทธิ์ไปให้ปากคำเรื่องการตายของคุณดนยาครับ
ผมเป็นคนแจ้งความเองครับ แล้วผมก็ยื่นฟ้องคัดค้านพินัยกรรมตามที่ทนายของคุณลุงแนะนำด้วย
เชิญครับ
ทำไมกลับดึกจังเลยดอลลี่
วันนี้ขายของหมดช้าค่ะ แล้วทำไมพวกคุณไม่นอนกันนะคะ
ผมกำลังดูเอกสารฟ้องร้องคุณลุงอยู่
พี่กลินฟ้องคัดค้านพินัยกรรมคุณลุงก็เลยยังโอนหุ้นไม่ได้
แค่ถ่วงเวลาเท่านั้นแหละ จนกว่าเราจะหาพินัยกรรมตัวจริงเจอ กับหลักฐานที่ว่าคุณลุงทำร้ายคุณป้า
แต่ว่าฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะสนใจเรื่องตัวเองได้แล้วนะคะ อย่ามัวเสียเวลาเรื่องของฉันเลยค่ะ
ที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ย กำลังทวงความยุติธรรมให้คุณนะ พูดแบบนี้มาไม่กลัวพวกเราเสียใจบ้างหรือไง
แค่พวกคุณต้องออกจากบ้าน ต้องตัดขาดจากครอบครัว ฉันก็รู้สึกแย่พอแล้วค่ะ ฉันขอร้องเลยค่ะ ฉันไม่อยากเห็นคนอื่นนะจะต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันอีก
คนอื่นล่ะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ
เวลาคุณพยายามทำอะไร ผมไม่เคยห้ามได้นะดอลลี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก็ไม่ควรห้ามผมเหมือนกัน
เออ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ นะ มีขอร้อง กลายเป็นทะเลาะกันเองซะงั้น ฉันไม่สบายใจเลย
โอ้ย เรื่องของพวกเขาน่ะบางทีเราก็ยุ่งอะไรไม่ได้
ฉันเป็นน้องพี่กลินฉันรู้ว่าพี่กลินทำไปเพราะว่าเป็นห่วงดอลลี่ นายเป็นเพื่อนดอลลี่ นายรู้หรือเปล่าว่าดอลลี่คิดอะไร
ดอลลี่บอกว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสงบน่ะ
ฉันไม่เชื่อดอลลี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
งั้นผมก็ไม่รู้ละ
นายหลบตาฉันทำไม นายรู้อะไร แล้วไม่ยอมบอกฉันหรือเปล่าหึ
ไม่รู้ อย่างผมจะไปรู้อะไรล่ะ
คิดจะโกหกใช่ไหม
คุณทำร้ายร่างกายตำรวจจับนะ
คิดว่าฉันกลัวเหรอ อย่างมากแค่เสียค่าปรับ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
คุณ
บอกมา
อย่าคุณเฮ้ย
บอกมา
คุณ
บอกฉันมาสิ
คุณคุณ โอ๊ย
ถ้าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ลบเสร็จแล้วใช่ไหม
ตราบใดแสงความหวังจากวันพรุ่งนี้ ช่อง Ch7HD ที วีเพื่อคุณ